อแมนด้าสวยตาแตกกับชุดสีทองทรงพลังที่มาของชุดบอกเลยว่าไม่ธรรมดา หลังจากที่อแมนด้า ออบดัมผู้เข้าประกวด Miss Universe ปี 2020 ตัวแทนจากประเทศไทยได้ไปประกวด Miss Universe ที่ฟลอริดา ชาวไทยก็ส่งแรงใจไปเชียร์ เฝ้ารอดูการถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอในรอบ prelim ที่เพิ่งผ่านพ้นไปหมาดๆ วงการกูรูทั้งหลายก็ชมกันไม่ขาดสายถึงอินเนอร์ของด้าว่าเต็ม10ไม่หักเลยจริงๆ จนเทรนด์ทวิตเตอร์อแมนด้าติดอันดับอย่างรวดเร็ว ซึ่งชุดราตรีที่อแมนด้าใส่กับชุดสีทองทรงพลัง ตราตรึงใจของคนดูเอามากๆเลย และทุกคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า รอบนี้ออกแบบชุดมาได้สวยมากๆ ล่าสุดค่ะทางเพจ Facebook Miss Universe Thailand ก็ได้ออกมาเผยที่มาที่ไปของชุดสีทองอันทรงพลังเอาไว้ว่า ชุดราตรี 2 ชิ้นปักลายพลุจากแบรนด์วาเลนเทีย แบรนด์เสื้อผ้า สัญชาติไทย ชุดราตรี2ท่อนสีทองนี้ถูกเล่าผ่านลวดลายและเฉดสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพลุ หลังจากที่ดนวัฒน์ พฤกษ์ชินวร ดีไซเนอร์และผู้ก่อตั้งแบรนด์ก็ได้พูดคุยกับทางอแมนดา ชาลิสา ออบดัมเกี่ยวกับเรื่องราวที่เธออยากจะบอกคนไทยทั้งโลกผ่านชุดราตรีนี้ค่ะ ในขณะที่เธอยืนอยู่บนเวที Miss Universe ว่าเธอเป็นคนเข้มแข็งมากแค่ไหน และสิ่งสำคัญที่เธออยากจะมีเสียงที่ทรงพลัง เพื่อจะบอกให้ทุกคนบนโลกใบนี้หันมารับฟังเสียงของเธอกันและกันอย่างเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันด้วย ซึ่งพลุหรือว่า firework นะคะ จึงเป็นภาพที่ได้จากดีไซเนอร์ต้องการวาดออกมาเพื่อเป็นตัวแทนทั้งความงามและพลังของผู้หญิงที่ได้พูด และแสดงให้โลกนี้ได้เห็นว่าเธอนั้นมีสิ่งที่อยากจะบอก และทุกคนต้องหันมาฟังในสิ่งที่เธอต้องการจะพูด เหมือนกับเสียงของพลุที่เมื่อไหร่มันถูกจุดขึ้น เราจะต้องหยุดฟังพร้อมกัน แล้วก็หันมามองว่าพลุนั้นมีความงดงามมากเพียงใด อีกทั้งสีทองของพลุยังเป็นภาพแทนการเฉลิมฉลองความสำเร็จของอแมนดาที่ได้ต่อสู้และฝ่าฟันไปจนสู่ 9 ปีที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ก้าวที่ทุกคนจะหันมามองและรับฟังเธอ และเป็นก้าวที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาลเลยล่ะค่ะ ยังไงนะคะคนไทยก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์อแมนด้ากันได้ ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้นะคะ เชียร์ให้ด้านั้นคว้ามงสามมาให้คนไทยได้ทางช่อง PPTV ในรอบ final นะคะ
7 โมงเช้านะคะ ตามเวลาประเทศไทย รับรองว่าครั้งนี้นะคะ ทุกคนจะได้สมภาคภูมิความเป็นไทยในการที่ด้านั้นไปเป็นตัวแทน และจะคว้ามงสามมาให้คนไทยทุกคนแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ทิ้งท้ายเช่นเคยค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามช่องกิจกรรมทำกินกันไว้ รับรองว่ามีเรื่องราวเด็ดๆมาฝากกันในทุกวันเลยล่ะค่ะ